สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งานตัว Mass Flow ตัวใหม่ของ Bronkhorst นะคะ นี่ Flexi Flow คือจะบอกว่าสินค้าตัวนี้ค่ะ เป็นสินค้าเทคโนโลยีที่ดีมากที่สุดในตอนนี้ เพราะว่าด้วยขนาดเห็นไหมคะ กระทัดรัดมาก นี่คือเทียบกับมือถือเนาะ เดี๋ยวเอามือถือมาให้ดู นี่ Flip เล็กกว่า Flip เราสามารถที่จะติดตั้งการใช้งานได้ทุกรูปแบบในพื้นที่ที่จำกัด นอกจากนั้นแล้ว ข้อดีของมันนะคะ เดี๋ยวเจนจะต่อให้ดูว่ามันต่อแบบไหน อ่ะ คุยถึงสเปคก่อนเนาะ สเปค คือตัวเนี้ยเนื่องจากว่ามันเป็น compact design แล้วก็เป็น Mass Flow ที่สามารถ คือในตัวมันนะคะจะมีแก๊ส คือเราไม่ต้อง calibrate เลยนะคะ เหมือนกับว่ามันมีแก๊สพวกนี้มาให้อยู่ในตัวมันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ อาร์กอน แอร์ ซี โอ ทู คือพวกนี้อยู่ในตัวมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเจนจะเปิดให้ดูว่ามันเป็นยังไง คือเรา เรา เราจะไม่ต้อง เราจะไม่ต้องมาบอกว่า เออ calibrate แก๊สนู้นแก๊สนี้เพิ่ม เพราะว่าอันเนี้ยคือเขาจะมาสำเร็จรูปให้อยู่แล้ว ซื้อมาตัวเดียวสามารถสวิตช์แก๊สได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ flow rate คือรุ่นนี้ค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองรุ่น ก็คือรุ่นที่เป็น เอ่อ โมเดลที่เป็น pressure กับโมเดลที่เป็นมี จะบอกว่าตัวนี้เป็น pressure control ด้วย แล้วก็ mass flow control ด้วยในตัวเดียวกัน คือคุณสามารถเลือกใช้ว่าจะให้มันเป็น pressure control หรือจะให้มันเป็น mass flow control แล้ว flow range อะค่ะ จะมีตั้งแต่ เอ่อ ถ้าเป็นรุ่น เอ ห้าร้อย เนี่ย ก็คือ ห้าร้อย มิลลิลิตร per minute แต่ถ้า สองร้อย สอง ลิตร per minute ห้า ลิตร per minute ยี่สิบ ลิตร per minute คือจะมี flow range ทั้งหมด สี่ รุ่น ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้สมมติว่าเราต้องการ flow rate ที่ สิบ ลิตร per minute เราก็จะเลือกรุ่นนี้ก็คือ ยี่สิบ ลิตร per minute เอ่อ มันก็จะมีทั้งรุ่นที่เป็น standard แล้วก็ advanced ถ้ารุ่นที่เป็น standard เนี่ย ก็จะไม่มีฟังก์ชันของ pressure control แต่ถ้ารุ่นที่เป็น advanced เนี่ย ก็จะมีฟังก์ชันของ pressure control นอกจากนั้นที่ดีมากๆของตัวนี้ คือ turn down ratio โดยปกติอะค่ะ Mass Flow อะจะมี turn down ratio หนึ่งต่อห้าสิบ แต่รุ่นเนี้ย turn down ratio หนึ่งต่อห้าร้อย ที่เป็นตัว control เนาะ ซึ่งถือว่าเป็นขั้นที่ advanced มากๆสำหรับ Mass Flow ทำไมเขาถึงทำได้ เพราะว่าเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด ชื่อว่าเทคโนโลยี ที ซี เอส Thermal Mass Flow Sensor ซึ่ง Bronkhorst นะคะ เขาพัฒนาร่วมกับมหาลัยในยุโรป แล้วก็ผลิตเซ็นเซอร์ตัวนี้ออกมา เปิดให้ดู คือเจนภูมิใจเสนอมากๆ ตัวนี้ก็คือได้ของเร็วที่สุด แล้วก็คือทางเรเทคอะค่ะ ก็จะซื้อมาสต็อกเก็บไว้เพื่อลูกค้าแบบ เออ อยากได้ปุ๊บก็ซื้อได้เลย แต่ว่าข้อจำกัดของมันก็คือว่าความดันเนี่ย มันได้สูงสุดแค่ สิบเจ็ด บาร์ แต่ flow rate อะมีสี่ range ให้เลือก นี่ ตัวนี้เทคโนโลยี ที ซี เอส เทคโนโลยี Bypass Flow Sensor ด้วยเทคโนโลยีนี้ค่ะ สามารถทำให้ Flow Stable แล้วก็ Calibrate แก๊สเข้าไปได้หลายแก๊ส คืออยู่ในตัวนี้เลย แล้วก็ทำเป็นได้ทั้ง Pressure Control และ Mass Flow Control ในตัวเดียวกัน จะบอกว่าล้ำมากๆตัวนี้ นอกจากนี้ นี่ฉันให้ดู รองรับสัญญาณอะไรบ้าง นี่เลย ทุก Signal คือได้หมด Communication EtherCAT Modbus Profibus คือได้หมดสำหรับตัวนี้ นอกจากนี้ เดี๋ยวเจนต่อให้ดู คือเจนเห็นแล้วเจนแบบอึ้งเลย เป็น Mass Flow ที่ เดี๋ยวเจนจะสาธิตการใช้งานให้ดูนะคะ ดูขนาดความสวยงามหรูหราไฮโซ และเราก็ไม่ต้องซื้อ power supply ต่อไป เพราะเราใช้ ยู เอส บี Type C เสียบไปตรงนี้ โป๊ะ จากนั้นต่อเข้าคอมจ้า คือแบบ อะไรจะว้าวขนาดนี้ ไฮโซมาก นั่น เห็นไหมคะ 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 ความสวยงามอลังการหรูหรา จากนั้นเราก็มาที่โปรแกรม Bronkhorst ซึ่งเป็นฟรีซอฟต์แวร์ เห็นไหมคะ เข้ามาเลย ปกติเหมือนเดิมกับ Mass Flow ทุกรุ่น Flow ดี ดี อี Communication อ่ะ ถ้าสมมติว่าใครเพิ่งเปิดเครื่องใหม่ก็มาเลือกมัน Comport กันนะคะ Flow Communication Open Communication ถ้ามันโอเคก็คือจบได้เลย จากนั้นก็ไปเลือก Bronkhorst อีกรอบนึง Flow plot แล้วก็ Flow view คืออันนี้คือเราเหมือนปกติที่เราเคยใช้เลยค่ะ Flow plot ซูมได้มั้ยอืมอ่ะทีนี้เราก็เลือก Channel ทุกสิ่งอย่างที่เราเคยเลือกเนาะ เราก็เลือก Select Parameter เราจะเปิดให้มีอะไรบ้าง เช่น Counter เราจะเปิดไหม ถ้าเราเปิดก็เลือก แต่ถ้าเราไม่เปิด เราจะเปิดแค่ Measuring สีเขียว Set Point อ่า Measuring Set Point อันนี้เราก็ปิด ปิดเราก็คือเลือกเป็น off ใช่ไหมคะ วาล์ว วาล์วเราอยากจะดูไหม วาล์วเราไม่ดู เราก็ปิด ปิด อ่า เราปิดหมดเลย เราเปิดแค่ measuring set point เนาะ ตรงนี้เราเลือกอะไรได้บ้าง นี่ค่ะ สิ่งที่เราเลือกได้ measuring set point analog in valve out counter temperature pressure อาจจะเลือก pressure ด้วย เพราะว่าเราอยากรู้เนาะว่า pressure เท่าไหร่ แต่ว่ารุ่นนี้ค่ะ ถ้าเราใช้เป็นฟังก์ชัน pressure ก็จะใช้เป็นฟังก์ชัน control ไม่ได้ในเวลาเดียวกัน คือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งในการใช้งานหนึ่งครั้ง อาจจะไล่ปิดละ จะเปิดเฉพาะอันที่ใช้งานนะคะ โอเค เรียบร้อย อ่ะ แล้วเราก็มาเปิดตรง เข้ามาที่ Bronkhorst Flow View โอเค Advanced เห็นไหมคะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Channel สอง อ่ะ Channel สอง Channel สอง เนี่ย คือค่าความดันเห็นไหมคะ มันอยู่เป็นบาร์ ถ้าสมมติว่าเราอยากใช้หน่วยเป็น flow เราก็มาที่ Channel หนึ่ง ปึ๊บ เป็น flow ละ เห็นไหมคะ คือเราง่ายมากในการที่เราจะปรับ อ่ะ เราจะปรับตั้ง flow เท่าไหร่ ห้า มิลลิลิตร per minute แล้วก็ตั้งไปเลย ยี่สิบ มิลลิลิตร per minute enter เนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เจนไม่ได้ปล่อยแก๊สเข้า มันก็เลยไม่วิ่ง คือมันง่ายมาก แล้วก็ตรงนี้ นี่นี่ที่บอกว่า นี่ สมมุติว่าวันนี้เราใช้แก๊สไนโตรเจน มันจะบอกเลยว่าไนโตรเจนเนี่ย ห้าร้อย มิลลิลิตร per minute เนี่ยคือ maximum ถ้าเราจะใช้แก๊สพรุ่งนี้ แอร์ ห้าร้อย มิลลิลิตร เท่ากัน แต่วันอีกวันหนึ่งเราจะใช้เป็นอาร์กอน เห็นไหมคะ เปลี่ยนเป็น สี่ร้อย มิลลิลิตร per minute คือตรงเนี้ยเราไม่ต้องไป cal เพิ่มเติม คือมันเป็นโมเดลที่ ready to use ว่างั้นเถอะ สามารถที่จะใช้ได้โดยที่แบบเราไม่ต้องแบบอะไรเลย คือซื้อมาตัวเดียวใช้ได้หลายอย่าง เหมาะกับงานวิจัยมากๆ แล้วก็กราฟ มันก็จะมีกราฟ อ่า พอเรากด start stop ก็จะมีกราฟปกติเหมือนของ Mass Flow ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเนี่ยกราฟมันวิ่งแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีไม่มี flow ไหล มันก็จะเป็นศูนย์ศูนย์ไป แต่ถ้ามี flow ไหลมันก็จะเห็นกราฟขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แต่ดูนะคะ ตัวนี้คือบันทึกค่าได้ทำทุกสิ่งอย่างได้เท่ากับ Mass Flow ตัวใหญ่ แต่ดูไซส์ การใช้งานง่ายมาก อีกหน่อยจะมีoption ต่อกับมือถือด้วย คือคุณไม่ต้องมาต่อแบบว่าคอมพิวเตอร์อีกต่อไป สามารถใช้มือถือในการ control แอปพลิเคชันได้ Flexi Flow ค่ะ ที่สำคัญคือมีสต็อก คืออึ้งไปเลย Mass Flow มีสต็อก ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะคะ ตัวนี้ Tech Equipment and Chemical Company ติดต่อมาที่ได้ ไลน์ Facebook หรือว่าโทรเข้าบริษัทก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ